สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ เรามาติดตามการฟื้นฟูแบตลูกนี้กันนะ ฉบับมือใหม่นะ เราเริ่มต้นทำการฟื้นฟูไปแล้วหนึ่งรอบนะ step แรกก็คือนะแบตเตอรี่มีอาการไม่กินแอมป์และกรดเข้มสูงนะ ความเข้มของกรดนี่สูง นี่ผมเตรียมถัง ถัง อ่าน้ำกรดแล้วก็ถังน้ำกลั่นมาแล้วนะ นี่ มันย้อนแสงนะ พอดี แดดมันส่องนะ นี่ ตอนนี้เราดูแอมป์กับโวลต์ของเครื่องชาร์จก่อนนะ ว่าเราปรับไปยังไงนะ สังเกตว่าดูโวลต์เนี่ยยังอยู่ประมาณ สิบห้า กว่านะ สิบสี่ ไปปลาย สิบห้า เนี่ยเห็นไหม การกินแอมป์ก็ยังเล็กน้อยอยู่ไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมจะปรับให้อยู่ในระดับที่ ต่ำลงมานะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กว่าๆก็พอนะ เนี่ย สิบสี่ กว่าๆก็พอ นะ สิบสามจุดเก้า สิบสี่ กว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราดูจากหน้างาน แล้วว่าเราดูจากตัวแบตเนี่ย คือแบตเตอรี่มีการกินกระแส น้อยก็จริง แต่ว่า ตัว อ่า ช่อง ช่องเซลล์นะ มันมีการเดือดค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยแรงดันอยู่แค่ประมาณ สิบสาม กว่าๆเนี่ย ตามที่เคยได้บอกไว้ว่าเราชาร์จอยู่ประมาณ สิบสาม กว่าๆแอมป์ต่ำๆนะ สิบสาม สิบสี่ เนี่ย สิบสามจุดแปดจุดเก้า ประมาณเนี้ยพอ นะ เนี่ย กระแสก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวเรามาดูช่องเซลล์ของแบตนะ ว่าตอนเนี้ยมัน เดือดสักแค่ไหนเชียวนะ นี่ นะ เดือดอยู่นะครับ นี่ เอาตรงๆเลย นี่ เดือดนะครับ ช่วงที่เราปรับขึ้นไปประมาณ สิบห้าถึงสิบหก โวลต์เลยอ่ะ จนแบตเตอรี่มันมีอาการกินแอมป์เนี่ย มันเดือดค่อนข้างรุนแรงนะ สังเกตที่ฝา มันจะมีคราบน้ำเนี่ยกระเซ็นขึ้นมานะ กระเซ็นขึ้นมาแบบนี้นะ ก็ทำการลดแรงดันของเครื่องชาร์จลงนะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเช็คค่าความถ่วงจำเพาะของกรดดูนะ ขออภัยว่าแสงมันไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟฉายช่วยนะ ค่าความถ่วงจำเพาะของกรดตอนนี้เป็นไง ตอนที่เราปรับไปรอบแรกนะ ปรับไปรอบแรกก็คือเราปรับจืดนะ มันจะอยู่ประมาณกึ่งกลางใช่ไหมนะ เห็นไหม ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ ขึ้นมาจนแตะเหลืองแล้ว นี่ นี่ ในกล้องไม่รู้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม แตะเหลือง เราเช็คทุกช่อง เดี๋ยวผมจะปรับจืดนะ แล้วเรามาดูการปรับจืด เห็นไหม เด้งขึ้นมา เนี่ย เด้งขึ้นมา พอดีมันย้อนแสงนะ ช่วงบ่ายพอดีแดดมันย้อนเข้ามาในร้านนี้ เห็นไหม เหลืองอีกแล้ว เหลืองลอยทุกช่อง ถ้าอาการแบบนี้เหลืองลอยทุกช่องง่ายนะ ไม่มีช่องใดจืด เป็นพิเศษหรือจืดกว่าช่องอื่นนะ ทุกช่องเนี่ยค่าความถ่วงเฉพาะใกล้เคียงกันนะ เหลืองแตะเหลืองนะ จากหลังจากที่ทำการปรับจืดแล้วก็ชาร์จมารอบนึงนะอันนี้รอบนี้ นะ เดี๋ยวผมจะดูดกรดออกเพื่อทำการปรับนะ ปรับอ่าให้จืดลงอีกรอบนึงนะ สักครู่นะครับ เราจะต้องมีถังเก็บ ถังเก็บกรดนะ แล้วก็น้ำกลั่นอันนี้จะเป็นถังน้ำกลั่น ฝุ่นเยอะดูนะพอดีเก็บแล้วฝุ่นมันเยอะนะวิธีการปรับ ไม่ยากเลยนะ นี่ ดูดออกใส่ถังนะ ดูดสักสองหลอด เห็นไหม ดูดสักสองหลอดก่อน เห็นไหมดูดสักสองหลอดก่อน เสร็จแล้วเราก็ เติมน้ำกลั่นเข้าไป ฝั่งซ้ายนะนะเดี๋ยวผมจะขยับกล้องนิดนึง อ่านี่น้ำกลั่นนะ เติมเข้าไปให้เท่ากัน เท่าเดิมเท่าเท่ากับที่เราดูดออกนะ แล้วเราก็ดูค่าความถ่วงจำเพาะที่ ที่ที่ได้นะ อ่าลงมาครึ่งหนึ่งละประมาณครึ่งหนึ่งก็พอนะอันนี้เราปรับจืด step ที่สองก็คือเราปรับจืด เห็นไหมตัวนี้ จืดอยู่ไหมอ่ะเอาออกสักประมาณหลอดหนึ่ง เดี๋ยวลองดูว่า ใช่หรือเปล่านะ นะแตะเหลืองเอาออกสองหลอดนะ บางทีเราต้องให้กระเป๋อเนี่ยมันลอยได้ได้ระดับ นะมันถึงจะได้ค่าที่ถูกต้องนะเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำกลั่นไป เท่ากับที่เราดูดออกนะ ทำเหมือนกันทุกช่องนะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะ อาจจะยาวนิดนึงคลิปเห็นไหมอ่าดูดออกอันนี้ช่องที่สามนะครับดูดออกใส่ไหนใส่ถัง ถังเก็บอืม สิ่งที่สำคัญก็คือความเข้าใจนะแล้วก็เราจะต้อง อาศัยแนวทาง นะกับผู้รู้แล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์นะ จะได้ วิธีการต่างๆอันนี้ก็ยังแตะเหลืองอยู่นะพอเราปรับเสร็จปุ๊บแตะเหลืองอยู่เราดูดออกเหมือนเดิม ออกสองหลอดนะช่องที่สามค่อนข้างเข้มเลยนะขนาดปรับไปแล้วนะ นี่โอเคดูดออกสองหลอด แล้วเราก็ปรับปรับจืดเหมือนเดิมนะก็คือใส่น้ำกลั่นเข้าไปนะน้ำกลั่นผมมีเยอะผมทำไว้นะ ก็คือเป็นเป็นถังเลยแหละเอาไว้งานฟื้นฟูเดี๋ยวช่องที่สองลืมเช็ค อ่ะได้ละประมาณครึ่งหนึ่งนะช่องที่สามเช็คหน่อย อ่ะอันนี้แตะแดงไม่เป็นไรนะเดี๋ยวชาร์จไปมันก็เข้มขึ้นมาเองนะ เห็นไหมช่องที่สี่ ช่องที่สี่ ปึ๊บ นี่เห็นไหมเริ่มร้อนละ กลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึงนะแล้วเราก็เติมน้ำกลั่นไว้ไปเหมือนเดิมนะ ช่องที่สี่ จะใช้หลอดดูดตัวนี้ทำการดูดออกนะแล้วเราก็เช็คค่าน้ำ เห็นไหมประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้เราปรับอีกหน่อยนะพอมันจะแตะเหลืองเราก็ดูดออก ดูดออกอีกหลอดหนึ่งแล้วก็ปรับให้มีค่าใกล้เคียงกันนะ นะ ปึ๊บ แตะแดงไม่เป็นไร ทำให้ครบทุกช่องนะทำให้ครบทุกช่อง ดูดออกนะ ถ้าแบตลูกใหญ่ก็จะนานนิดนึงอาจจะใช้ เวลาเยอะกว่านี้หน่อยนะอันนี้พอดีเป็นแบตลูกเล็กมันก็เลยดูง่ายนะ มันก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะไฟฉายก็ร้อนมือแล้วด้วยนะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับแล้วเราก็ดูดเช็คค่าค่าน้ำอ่ะประมาณครึ่งหนึ่ง สักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้นะช่องสุดท้าย อืม ดูดออกสองหลอด ระหว่างทำเนี่ยเราอย่า เราอย่าหลง <laughs> อย่าหลงไปดูดผิดช่องนะ อ่ะโอเคเหมือนเดิม ใส่เข้าไป ใส่น้ำเข้าไป ไฟฉายร้อนมือแล้วด้วยแทบจะจับไม่ได้ละอ่ะสุดท้ายครับ อ่ะโอเคครับ ค่าน้ำอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ชาร์จต่อผมจะใช้กระแสชาร์จที่ โวลต์ประมาณ สิบสามจุดแปด นะฮะ สิบสามจุดแปดจุดเก้า ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้เรามาดูเครื่องเห็นไหม มันดีดขึ้นไปอีกแสดงว่าแบตเตอรี่มันมีอาการกินแอมป์เนี่ยจังหวะที่มันขึ้นไปเห็นไหมขึ้นไปสิบสี่กว่า แล้วก็ลง อยู่ประมาณนี้ก็พอนะ สิบสามจุดแปดจุดเก้า สิบสี่จุดสองจุดสาม อะไรพวกเนี้ย ได้หมดนะไม่มีปัญหา นะแล้วเราก็ปล่อยไว้ แอมมันจะน้อยนะช่วงนี้แอมจะน้อยเราจะปล่อยไว้นะ ดูซิว่าแอมขึ้นไปเท่าไหร่หน้าจอไม่ขึ้นเลย นะไม่ไม่ขยับเลยนะเราลองขยับสักหน่อย ปึ๊บเห็นไหม อ่า ขึ้นไปสักสิบสี่หน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้นะ นี่เห็นไหม ศูนย์จุดสองเก้า แอมป์ สิบสามจุดแปดจุดเก้า นะเอาขึ้นอีกสักหน่อยไม่เป็นไร นะสิบสี่เนี่ยแต่ช่วงที่ดีดขึ้นไปช่วงที่ช่วงที่มัน มันเป็นพันอะ ช่วงแอมพลิจูดสูงๆอะมันจะขึ้นไปเนี่ย สิบสี่จุดแปดจุดเก้า อะไรพวกเนี้ย อาจจะเอาลงมาหน่อย ไม่ให้ไม่ให้มันเดือดเยอะเกินนะ สิบสี่จุดห้าจุดเจ็ด อะไรพวกเนี้ยพอพอได้อยู่นะ นะแอมมันก็จะกระดิกนิดนึงอาจจะเปิดความถี่ช่วย หรือจะเปิดโหมดขยี้เพิ่มก็แล้วแต่ นะ ประมาณนี้นะประมาณนี้มิเตอร์อาจจะ จับไม่ทันนะช่วงที่กระแสน้อยอาจจะจับไม่ทันไม่เป็นไรนะเอาแค่ว่ามีปฏิกิริยาของแบตเตอรี่เกิดขึ้นนะ แบตเตอรี่มันมี อาการเดือดนะทุกช่อง นะเดือดแล้วทุกช่องก็ถือว่าโอเคนะ อาจจะน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวต้องเพิ่มไฟหน่อยนะเดือดอยู่ครับเดือดอยู่เดือดอยู่หน่อย แต่ถ้าทำข้ามคืนก็แนะนำว่าให้ปรับไว้สักประมาณนี้ก็พอนะเดี๋ยวเราเพิ่ม เพิ่มโวลต์ ขึ้นอีกสักหน่อยนะ เราเพิ่มอีกสักหน่อยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านนะแต่ถ้าเกิดว่าทำทิ้งไว้ข้ามคืนก็อย่าไปเร่งเยอะเดี๋ยวช่วงที่แบตมันตอบสนองการชาร์จขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดือดแบบเดือดจัดๆเลยนะ พอเดือดจัดๆปุ๊บมันความร้อนที่ตัวแบตจะจะเยอะนะความร้อนสะสมจะสูง นะอันนี้เอาแบบละเอียดเลยนะมือใหม่ทำตามได้แน่นอนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอการฟื้นฟูแบตเนี่ย ก็คือจะแค่พูดอธิบายแล้วก็บอกว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้แบบมานั่งหยอดกรดมานั่งปรับกรดให้ดูเป็นแบบเป็นขั้นตอนแบบนี้นะอันนี้น่าจะละเอียดเพียงพอน่าจะ พอได้แนวทางพอจะได้ เทคนิคนะที่เอาไปใช้ได้นะไม่ใช่แค่การบอกเล่าแต่ว่าทำให้เห็นเลยนะวิดีโออาจจะติดขัดบ้างอาจจะขลุกขลักบ้างนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกยอดไลค์นะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่ ติดตามผมเสมอมานะเดี๋ยวมีสาระดีๆอะไรก็จะมาถ่ายให้รับชมกันเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวฟื้นฟูแบตลูกนี้เป็นยังไงแล้วก็ทำอะไรต่อไปก็จะเอามา อัดคลิปให้ดูนะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ